อัญเชิญพระบทซึ่งนำโดยท่านนายกบุญเลิศบุรุปกรณ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ รวมไปถึงท่านดรธนวัฒน์ใจนายกเทศมนตรีเมืองแม่เหียพ่อกำนันพิรุณพลฤทธิ์ท่านประธานสภาชุติพลดาวงศ์คณะผู้บริหารสมาชิกสภาเทศบาลเมืองแม่เหียท่านนายกรุ่งปีชาปานแก้วท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลป่าแด ได้นำขบวนพระบทเดินทางมาถึงณลานเลี้ยงดงแห่งนี้ขอพี่น้องประชาชนได้นั่งลง นะครับ ท่านเห็นก็ครับว่าตอนนี้พระบทได้เดินทางมาถึงบางคนแบบเคยหูแบบเคยหันไอ้ยังอยู่ในห้าง นะครับไอ้ยังอยู่ในห้างเดี๋ยวท่านจะรู้ว่าความมหัศจรรย์ความศักดิ์สิทธิ์ของพระบทเป็นจะใดนะครับตอนนี้ บุคคลที่ได้หาพระบทนั้นอันนี้เปิ้นถือศีลห้านะครับมาเจ็ดวันละนะครับเปิ้นไปกินเหล้า นะครับเพื่อ เพื่อประกอบพิธีนะครับได้อัญเชิญพระบทมานาเลี้ยงดวงแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวสักครู่นึงนั้นเมื่อพระคุณเจ้านะครับได้เดินทางมาถึงนะครับครบแล้วเราก็จะได้ประกอบพิธีทางด้านศาสนาตอนนี้นะครับฝ่ายคณะผู้บริหารสมาชิกสภาและรวมไปถึงคณะผู้กำนันนะครับ ท่านปลัดนะครับเทศบาลเมืองแม่เหียนะครับท่านปลัดสมุนีรัญญาโชติคณะผู้บริหารสมาชิกสภาท่านดรธนวัฒน์ยอดใจท่านประธานสภาชุติพงษ์ดาวงศ์ก่อนขณะนี้กำลังประกอบพิธีนะครับบนหอนะครับเจ้าทรงอยู่นะครับหอทรงอยู่